หนิงปณิตาควงกระแตค่ะเปิดใจหลังปมแตกหักเพื่อนสนิทค่ะงานนี้ทำเอาคุณหนิงเสียงสั่นคลอลั่นอยากพูดความจริงให้คนได้ตาสว่างค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดข่าวกระแสดราม่านางร้ายวงแตกยาวนานมาหลายปีค่ะเรื่องราวที่หลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงสาวเป้ยปานวาดกับกลุ่มเพื่อนสนิทอย่างคุณกระแตศุภักษรคุณหนิงปณิตาและคุณเมย์พิชญ์นาฏค่ะล่าสุดค่ะมีการจัดปาร์ตี้งานวันเกิดคุณกระแตศุภักษรแต่ดันไม่เห็นคุณเป้ยปานวาดในงานค่ะแต่ว่ามีเพื่อนสนิททุกคนอยู่ในงานนั้นจึงทำเอาชาวเน็ตเนี่ยสงสัยว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ของเพื่อนแก๊งนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆใช่ไหมจนกระทั่งค่ะคุณเป้ยได้ออกมาเปิดใจถึงข่าวลือว่ายอมรับว่าความสัมพันธ์ของแก๊งเพื่อนเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ได้เจอกันมาปีนึงแล้วซึ่งทางเป้ยตัดสินใจที่จะออกมาเองแต่มันยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกันเวลาเดินผ่านบ้านเขาก็คิดถึงเสียงเขาค่ะล่าสุดค่ะคุณหนิงปณิตาและคุณกระแตศุภักษรได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะหลังพิธีกรชื่อดังอย่างคุณมดดำถามว่าตีกันจริงหรือเปล่าด้านคุณกระแตก็เผยว่ากระแตเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันไม่โอเคเนี่ยเขาก็จะถอยออกมาเองค่ะในขณะที่คุณหนิงปณิตาเลือกที่จะเงียบไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะเปิดใจว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมดดำรู้ทั้งหมดรู้ทุกเรื่องหนิงก็เคยพูดกับมดดำแล้วว่าเราไม่ควรพูดเรื่องนี้เราควรจะข้ามมันไปไหมเพราะทุกครั้งที่เราไม่พูดเนี่ยมันก็จะเป็นข่าวตลอดซึ่งพอเป็นข่าวผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือขึ้นกับตัวหนิงและตัวกระแตมันคือผลกระทบที่สังคมติดลบวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาโดยที่หนิงเองไม่เคยพูดเลยปีกว่าถึง2ปีก็ไม่คิดที่จะพูดรวมถึงกระแตก็ไม่เคยพูดส่วนสาเหตุที่ทนให้กระแสสังคมต่อว่าค่ะซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณหนิงบอกว่าก็อยากจะออกมาพูดความจริงนะให้สังคมหรือว่าคนหลายๆคนได้ตาสว่างได้รู้เรื่องจริงบ้างแต่ไม่รู้จะพูดไปทำไมมันก็ไม่มีประโยชน์แถมมีผลกระทบต่อใครหลายๆคนด้วยซึ่งคุณหนิงเองค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงที่สั่นคลออีกว่าถ้าสิ่งที่หนิงจะพูดหรือสิ่งที่หนิงจะเล่าจะต้องกระทบกับใครมีผลกระทบเป็นทอดๆคนที่กระทบคงไม่อยากให้หนิงพูดหรอกเพราะว่าถ้าหนิงพูดเนี่ยเรื่องมันจะบานซึ่งคุณหนิงได้ถามคุณมดดำกลับค่ะว่าในฐานะที่รู้จักกันมานานเนี่ยคิดว่าหนิงจะยอมให้คนมาด่าเราโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดหรอไม่ใช่นะถ้าเป็นหนิงเมื่อก่อนเนี่ยหนิงไฟจริงๆแต่นี่หนิงเลือกที่จะไม่ทำอะไรแล้วอยู่เงียบๆเป็นปีแล้วส่วนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนั้นยอมรับว่าไม่เคยเจอหน้ากันเพราะตอนนั้นตนเองเนี่ยทำงานไม่ค่อยอยู่บ้านซึ่งเวลาเข้าบ้านก็ดึกแล้วแล้วลูกก็นอนแล้วด้วยซึ่งประสบการณ์สอนให้เราโตถ้าใครจะรักเราขอให้เขารักเราที่เขารู้ว่าเราเป็นยังไงจะไปคาดหวังให้สังคมมานั่งเข้าใจมันยากสังคมตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะโจมตีกันแต่ดีใจที่สังคมตอนนี้เพื่อนๆทุกคนยังรักกันอยู่และเรื่องทุกเรื่องมันมีของมันอยู่แล้วเรื่องบางเรื่องเรามั่นใจว่าเขาก็คงไม่อยากให้เราพูดเพราะเป็นสิ่งที่เราไม่โอเคกับตัวเขาเองหรือกับใครแม้แต่คนรอบข้างตัวเขาซึ่งเรารู้สึกว่าเราเงียบดีแล้วและคิดว่ามันควรจะจบแต่สิ่งที่หนิงเสียใจคือคนเราเป็นเพื่อนกันถ้ามันมีปัญหาทะเลาะกันมานั่งจับมือกันดีกว่าไหมมามองหน้ากันแล้วมาเคลียร์กันให้จบไม่เอาไปพูดกันลับหลัง แต่พอมันไปพูดกันลับหลังแล้วมันไม่มาเคลียร์ทั้งที่เราพยายามออกมาเคลียร์ตลอดพอมันไม่เคลียร์แล้วมันเอาเราไปพูดลับหลังสิ่งที่ได้ยินมาเนี่ยเราโคตรอยากจะพูดเลยอยากจะบอกสังคมว่ามันคืออะไรตลอดระยะเวลา 2-3 ปีเรื่องมันคืออะไรบ้างแต่มันพูดไม่ได้เพราะทุกอย่างมันพังหมดแล้วและตอนนี้เนี่ยหนิงยอมให้ทุกคนเอามาลงที่หนิงและวอนขอให้ทุกคนเลิกถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะทั้งหมดค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนของคุณหนิงปณิตาและคุณกระแตนั่นเองค่ะทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนว่าทุกๆคนไม่มีโอกาสได้ออกมาคุยและมาเคลียร์กันมีแค่ต่างฝ่ายต่างได้ออกมาพูดในมุมของตัวเองเท่านั้นยังไงชาวเน็ตหลายๆคนที่รักในเพื่อนแก๊งนี้ค่ะก็ยังคาดหวังว่าให้ทุกคนในกลุ่มค่ะกลับมารักและกลับมาเห็นเป็นแก๊งนางฟ้าแก๊งนางร้ายตัวท็อปของประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ